โอเคกราบสวัสดีท่านด้วยนะก็ผม Slotseven ครับนี่คือเกม Warframe นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมา สอนขั้นตอนการไป Vay Hek นะฮะหลายๆคนคงงงว่า Vay Hek คืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ปกติในดาบที่เอิร์นะพอทุกคนเข้ามาเป็นผู้มือใหม่ทุกคนนะพอเข้ามาปุ๊บคุณจะไม่เห็นดาดบอสที่เอิร์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าพอคุณ craft key Vay Hek ได้เนี่ยคุณจะเห็นดาดนี้ครับผม Vay Hek Frequency อ่านว่าอะไรวะ Triangulator อะไรทำนองนี้นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าพี่ครับ ไปไง <laughs> อันนี้ผมก็บอกตามตรงครับ ผมแรกๆผมก็งงเหมือนกันสภาพเข้ามาเปิดดูใน Market อีกแล้วนะครับท่าน นะฮะ เข้าไปที่ Equipment นะฮะ Key and Drone และก็เหมือนเดิมครับผม Vay Hek Frequency Triangulator Blueprint นะฮะ มันจะมาให้เป็น Blueprint สักพักหลายๆคนก็อ่ะนึกว่าซื้อ Blueprint ปุ๊บจบใช่ป่ะ ฟักมันไม่จบแค่นั้นครับ ปรากฏว่านะฮะ ปัญหาอยู่ที่ว่านี่ครับผม ของ craft มันคืออะไรวะ <laughs> ใช่ครับผมของ craft Vay Hek Frequency Triangulator เนี่ย มันหาที่ไหนหลายๆคนก็แรกๆก็ยังไม่รู้นะครับ สำหรับผมเพิ่งมาเข้าใจนะครับว่าที่แท้มันอยู่ในสายตาเรานี่เองนะฮะ ถ้าคุณอยากหาไอ้พวกตระกูลอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ ของที่ใช้ craft พวกตระกูล beacon ทั้งหลายนะฮะ คุณไปที่นี่เลยครับผม เซเรสนะฮะ จะมีดาวดวงหนึ่งชื่อเซเรสครับ เป็นดาวที่ จะว่าไงดีวะ ค่อนข้างยากอะไรกันนะฮะ เอาเป็นว่า เป็นด่านที่ค่อนข้างยากโดยเลยทีเดียวนะฮะ เล่นคนเดียวไม่น่ารอดแน่นอนนะ <laughs> ถ้าคุณแบบไม่โหดจริงนะฮะ ขั้นตอนนะก็คือก็แค่เลือกสักด่านหนึ่งฮะในทั้งหมดเนี้ยแต่ผมจะเลือกแนะนำนะที่ผมแนะนำคือคิสเต้ครับผม เพราะว่ามันเป็น mobile defense ด้วยผมเลยแนะนำเรื่องนี้นะฮะ แต่อันนี้ผมไปจอยกับชาวบ้านเขาถามว่าไงเข้าไปมันก็ได้เล่นอยู่ดีมั้ง <laughs> ส่วนตัวที่ผมเล่นในวันนี้ครับเป็นโนวาหนึ่งฮะ เอาเป็นว่าเราจะมาดูกันนะฮะ ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราไปเซอร์เลสฮะ บรรยากาศทั้งหมดเนี่ยแตกต่างจากดาวทั้งหมดที่เราเคยผ่านมาโดยสิ้นเชิงนะฮะ โอเค อันนี้เราก็เข้าภารกิจแล้วรอสักครู่นะโอเค รู้สึกเพิ่งเริ่มภารกิจครับเราก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะฮะ โอ้ยอ๋อแหละ ฮะจะบอกว่าตอนนี้ Warframe อยู่ที่อัปเดต patch 14.10 แล้วนะฮะใกล้ patch 15 แล้วนะ ฮะ โอ้มีโนวา2ตัวเลยโหดมาก ตอนนี้ไหนวะ
Proceed and prepare.
เนี่ยภารกิจ Mobile Defense เหมือนเดิมครับผมก็แค่คุณแค่ไปตามหานะฮะ อะไรนะ ไอเขาเรียกว่าอะไรที่แท่นข้อมูลปะ เออแค่นั้นแหละฮะก็ทำเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากหรอก จริงที่ อุ้ย
Bypass complete.
ไม่ขึ้นทำยังไงวะ อ๋อ จริงๆอยากสอนเล่นโนวาด้วยผมไม่ได้เอา skill มาครบแต่ช่างเถอะ ว่า skill ที่ผมไม่ได้เอามามันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์หรอกมั้ง นะ อุ้ยล่วง จะเห็นได้ชัดนะครับ ตัวละครที่ผมเล่นนะฮะมีชื่อว่าโนวานะคุณสามารถหาตัวละครนี้ได้ในด่านบอสของยูโรป้านั่นเองนะครับ เฮ้ย นี่มึงแกล้งกูเหรอผมงงมากเลย คุณสามารถหาตัวนี้นะครับได้ในบอสยูโรป้านะฮะซึ่งผมจะหลังจากจบด่านนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันบอสยูโรป้าหน้าตาเป็นไง
Here is a terminal.
นะฮะ
Get me in and get ready to defend.
จริงๆพอ เข้าไป มันก็น่าจะรู้แล้วเนาะแต่ช่างเถอะ โอเคครับด่านที่มีชื่อว่าเซอร์เลสเนี่ย ด่านนี้ชื่อว่ากิสเต้นะครับภารกิจ Mobile Defense เราจะเริ่มทำภารกิจกันนะฮะประกอบด้วยคนแปลกหน้า
I'm in, Tenno.
ทั้ง 3 กับผมอีกหนึ่ง
This will take a moment.
<laughs> นะเดี๋ยวปืนที่ผมใช้หน้าตาแปลกๆหน่อย ผมเตรียม ปล่อย ulti แล้วนะ
Warning, heavy Grineer approaching.
อู้อู้อู้มันเร็วมาก อุ้ย จะเห็นได้ชัดนะครับว่า โนวานะฮะจะเป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างเร็วโดยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะอุ้ย หน้าแตกหนึ่งมึง นะฮะ นะครับว่า skill แรกของโนวา New Star จะเป็นการสร้าง ดาว <laughs> นะฮะ รอบๆตัวเองนะฮะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกดาวนั้นก็จะ เข้าโจมตีแบบอัตโนมัติกับศัตรูนั่นเองนะครับ เอาไป skill 2ครับผม ชื่อว่าอะไรวะกูลืมเอาว่า skill ที่2มันจะเป็นการสร้างลูกระเบิดออกมาแล้วกันนะฮะส่วน skill ที่4 skill ที่3ไม่ได้เอามา Molecular Bomb จะเป็น skill ulti ของเขานะฮะเมื่อตัวละครศัตรูโดนไอตัวนี้นะครับมันจะเหมือนกับมีออร่าระเบิดครับเวลาเราโจมตีพอมันตายมันจะระเบิดแล้วถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะรับ damage เหมือนกับระเบิดตามไปด้วยอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น นะครับจะระเบิดเป็นทางยาวๆซึ่งตัวละครโนวาเนี่ยเหมาะกับการเล่น Mobile Defense ค่อนข้างเหมาะนะฮะ ถ้าไม่ตกที่ว่ามันเปราะไปนิดนึงนะ โอ้ยตอนนี้ขอหยุดพูดกันนะฮะมองไม่ทัน สถานการณ์เวลาเล่นในโซเลสคุณจะ กะเวลาไม่ค่อยถูกจริงๆนั่นแหละ
Still working on it.
ดูเหมือนเซิร์ฟจะ lag ๆด้วยล่ะ
Continue to defend.
อุ้ย มันไม่ใช่ lag หรอกมัน lag นะครับ เอาเรื่องที่สำคัญนะครับถ้า Molecular Bomb ulti ของตัว โนวานะฮะถ้าคุณใช้ท่านั้นนะฮะมันก็จะทำให้การมันจะช่วย slow ศัตรูบอสเบิร์ดอะไรพวกนี้มันจะ slow ตามด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นท่าที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียว ยิ่งถ้าคุณติด power strength มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะ slow ไปเรื่อยๆมากเท่านั้นนะครับผมคำแนะนำที่ดีในการเล่นโนวานะฮะ ถ้าคุณเลือดไม่เยอะอย่าบวก <laughs> เอาจริงๆครับอย่าบวกจริงๆเพราะว่าโนวาเนี่ยเปราะมากๆนะฮะไม่อยากจะพูดนักหรอกแต่มันเปราะจริงๆนั่นแหละ นะครับผม อุ้ย แต่ถ้าคุณเล่นโนวาปุ๊บเนี่ยการเล่น Mobile Defense หรือการเล่น Defense อะไรพวกนี้นะฮะ มันจะดำเนินไป
Stay focused.
เร็วมากครับผมซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี
There's a heavy unit approaching.
<laughs> เพราะคงไม่มีใครอยากเล่นนานๆให้เสียเวลาหรอกมั้ง โอ้ไปแดกใส่พวกเวน อุ้ยระเบิดเต็มจอ ข้อเสียอย่างหนึ่งของโนวานะครับผมนอกจากเปาะแล้วนั่นก็คือ เวลามันระเบิดใส่หน้าเนี่ยแม่งตาจะบอดเอานะครับจริงๆผมว่ามันเล่นแล้วแม่งตาลายมากเลยตัวเนี้ย ไม่อยากจะพูดนะแต่แบบมันตาลายจริงอะ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีโนวานะฮะคุณก็จะเข้าใจถึงประสบการณ์การตาลายอย่างใช่เหตุนะครับเวลาที่มันระเบิดข้างหน้าคุณอย่างเงี้ยถ้าสมมติมันไม่ใช่ตัวเดียวแต่มันมาถึง 3อย่างเงี้ย จะทำไงล่ะ
Moving.
รู้สึกว่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันบินได้เหรอ นะฮะ tower ที่เราต้องปกป้องมีทั้งหมด3 tower นะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าจะดีเลย
Terminal spotted.
นะครับผม
Upload me and prepare to defend.
จะจบไป tower หนึ่งยังอีก tower หนึ่งและศัตรูได้เห็นได้ชัดนะครับว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ยเลเวลสูงๆนั้นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือ
Location reached.
mod rare นี่ drop บานครับผมด่านเซอร์เลสเนี่ย
Drop me in and defend our position.
เอาจริงๆเวลายิ่งคุณเล่นด่านที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอัตราการ drop mod rare นะก็จะสูงมากๆใครทำไมเลื่อนเหลือ16วะ <laughs> นะฮะ โอ้ผมว่ามันจะรอดไหมเรื่องนะเรา
I'm in, Tenno.
ตอนนี้นะ ฮะสถานการณ์ยังนิ่งเงียบนะฮะ
This will take a moment. I am detecting a prosecutor.
คนทั่วไปอุ้ยนี่ครับผม
Get ready for a tight fight.
เวลาที่นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับจะเป็น
I'm detecting a large security force heading your way.
ตัวที่ drop kappa beacon ตระกูลพวกนี้นะฮะ
Fix the
โลตัสจะมาเตือนก่อนนะครับว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ครับ ผมก้อนนี้แหละ
Prosecutor down.
ฮะ
Stay alert.
คือพวกตระกูล
There could be more.
beacon ทั้งหลายนะฮะคุณเก็บไปปุ๊บไม่เก็บเหรอวะเอาไปแจกใส่พวกเวนเอาไม่เก็บเหรอ เอา ทำไมนี่มัน <laughs> นั่นนะนี่มันอาร์ชใช่ไหม <laughs> มัน drop ง่ายเอ้ยตายง่ายไงวะ ระเบิดคาหน้าจึ๊กไม่เหลือ ยอดเลยครับ ก่อนที่การที่ตัวละครการที่จะหา
Stay focused.
beacon นะ ดูไปก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า
There's a heavy unit.
โลตัสจะมาเตือนเราก่อนครับอย่างแรกคือ Prosecutor เนี่ยมันกำลังใกล้เข้ามาขอให้ทุกคนเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ให้ดีนั่นแหละครับผมพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บนั่นแปลว่าตัวที่ถือ beacon ฮะหรือตัวที่ drop beacon นั่นแหละจะมาแล้วฮะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการฆ่าตัวนั้นให้ได้ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะถึกกว่าทั่วไปนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นอย่าง ไม่ต้องเล่นอย่างไรล่ะคุณเล่นยังไงก็ได้ให้มันฆ่ามันให้ได้พอ นะครับ อุ้ยเอาไปนูสตาร์ เอาไปแดกรอบสอง แม่งระเบิดขาหน้า ชิบหายแล้ว
Still working on it.
เห็นไหมครับ ผมพูดยังไม่ทันค่ะคำแม่งระเบิดกันอย่างเงี้ยเอาไงล่ะโอ้ยหลังแอน ขอโทษนะน้อง อุ้ยสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลายคนต้องสงสัยนะว่าอู้หูหลังแอนไม่น่าพูดเลยกู หลายคนต้องสงสัยนะครับว่าปืนที่ผมใช้อะคืออะไร นะฮะไม่บอกนะครับ <laughs> ล้อเล่นปืนของผมนะฮะมีชื่อว่า Buzz Rock นะฮะจะคล้ายๆ sniper แต่ไม่ใช่นะฮะจริง Buzz Rock เนี่ยเป็นไรเฟิลประเภทหนึ่งนะครับจริงไหมเนี่ย แรกๆผมรู้ว่ามันเป็น sniper นะแต่จริงๆนะฮะเป็นไรเฟิลแบบพิเศษก็คือ เมื่อคุณล็อกเป้าหมายแล้วมันอู้หูหลังแอนเหลือ15ชิบหายแล้ว ลุกขึ้นมา นายยังตายไม่ได้เพราะนายต้องชุบเราต่อ นั่นไงไม่ได้อะไรไปชุบกูต่อ <coughs> ปืนอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ปืนที่ผมใช้แบ็คแมนอยู่นี่หว่า มาแน่ๆมาแน่ๆเห็นไหมครับว่าพูดไม่ทันขาดคำว่ามันเปราะแค่ไหน เวลานี้ก็รอให้เพื่อนมันชุบเรานะถ้ามันไม่ชุบก็ <laughs> ร้องไห้ไปนะ เชื่อดิคุณคงไม่อยากมานั่งกดไว้แน่ๆฮะในด่านเซอร์เลสนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตายแล้วเหรอ เอาไปแตกทำไมพวกนี้มันเร็วขึ้นเวลามันโดนสีแดงผมว่าโนวาอีกตัวหนึ่งมันติดอะไรแปลกๆเข้าไปที่มันแน่เลยผมว่า นะ
We are finished here.
ปกตินะ ถ้าคุณใช้
Move on.
molecular พามันจะช้านะแนะนำ แต่ยิงไปมันก็สวยไปแบบนะ <laughs> โอ้ยหลังแอน ว่าการเร็วหรือช้ามันขึ้นที่สีด้วยวะไม่น่าเกี่ยว ระเบิดแม่งโอ้โหระเบิดตาหน้า ขอโทษกูไม่น่าบวกเลยกูขอโทษว่ะ ช่วยเราหน่อยนู้ว่าหล่อโคตรครับ ครับนั่นตะ <laughs> โอ้ยตายได้ฮามากนาย เดี๋ยวดิ จะเหลือแค่เราสองคนเหรอวะ นายถ้านายไม่ไหวนายไปก่อนก็ได้
This will only get more difficult. Get to a terminal
ถ้านายไม่ไหวนายไปก่อน ก็ได้
and prepare for enemy resistance.
รู้สึกค นนี่ออกไปนั่งเยอะแยะสแปกไก่โอ้โหดรอปชิบหายไว้วอด รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งนะฮะนอนตายโลกีนั่นเองครับ <laughs> โลกีไม่โลกีพามปะวะทำไมมันตายง่ายจังเลย Come on come on come on you เฮ้ยแป๊บนึงมัน reload ไงวะ เย้ถ้า reload มันเท่ว่ะระหว่างนี้เรารอ อ้าวไม่ ไปหลอยตัวกากๆซะงั้นนายอะไรเนี่ย หนูครับพร้อมยัง3 2 1 ไป
I'm in, Tenno. This will take a moment.
นี่ครับเห็นไหมครับว่า Buzz Lock อะเวลากดคลิกขวามันจะเป็นการเล็งฮะพอคลิกซ้ายปุ๊บจะเป็นการ กด Navigator เป็นปืนนี้พิเศษที่ว่ากระสุนมันจะนำวิถีได้นั่นเอง แต่ถ้าคุณไม่ล็อกเป้าไว้ไหนเลยมันก็จะไม่ระเบิดนะจ๊ะ <laughs> เพราะฉะนั้นฮะ อุ้ย
Warning, heavy Grineer approaching.
นะครับผม จะบอกว่าไอตัวที่มัน drop เบค beacon ตัวนั้นนะฮะจะบอกอะไรให้นะครับว่าสีมันจะแปลกๆครับผมคุณจะเห็นเหมือนกับ
Here is a terminal. Get me in and get ready to defend.
สีมันแปลกๆ ออร่าม่วงๆหน่อยอ่ะคล้ายๆอาเบะ เกี่ยวปะวะ ไม่น่าเกี่ยวผมว่า เราเห็นได้ชัดเลยนะว่าโนวาเนี่ยเวลาคุณเอามาประสานพลังกันอย่างนี้แล้วก็นะฮะมันจะเป็นอะไรที่ เล่นโคตรจะง่าย <laughs> คือแบบคุณจะตายยากเหรอฆ่าง่ายมากๆดีกว่า ไม่ใช่ถูกฆ่านะหมายถึงฆ่าพวกศัตรูง่ายมากๆเลยนี่ฮะ มันจะคล้ายๆตัวเนี่ยแต่มันแหลก มันแหลกจังเลยอุ้ยไม่ตายด้วยเอาไปแดกเถอะอีน้อง นายใจเย็นนาย อย่าเพิ่งแยกผลงานครับ อย่าเพิ่งแยกผลงานนะครับยังมีเวลาอีกเยอะ นายไม่ต้องห่วงครับเราเป็นคนดีเราหลอยโตกากาให้รู้ถึงตัวโหดเอ้ยโลกิกลับมาแล้วเว้ย อุ้ยโหเซิร์ฟมันแหลกมาก
Still working on it.
ไม่ใช่มากธรรมดาถึงมากที่สุดด้วยซ้ำ
Continue to defend.
นะครับท่านเอาไปแดก ไปแดกไอ้พวกเวน มึงมามึงก็แดกเหมือนกันแหละอุ้ยอุ้ยโอ้โห แทบจะวิดพื้นเลยทีเดียวนะครับเอาไป กระสุนนำวิถีนะข้อดีของปืนบาสล็อกก็คือกระสุนมันนำวิถีแต่ข้อเสียก็คือเพราะมันนำวิถีนี่แหละทำให้เวลาคุณยิงเนี่ย <laughs> มันเล็งได้แค่ตัวเดียวยังไงล่ะครับ ปกติปืนโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเล็งได้หลายเขาเรียกนะหลาย target ใช่ไหมล่ะฮะแต่ถ้าบัสล็อกมันจะเล่นได้แค่ target เดียวนะฮะและคุณก็ต้องใช้ดวงล้วนๆฮะว่าคุณจะเล็งโดนไอตัวที่คุณเล็งหรือเปล่าอย่างเช่นอย่างเงี้ย ถ้าคุณเล็งไม่โดนนี่มันก็เท่ากับ เสียเปล่า <laughs> ฮึด เอาไป เอาไป combo ครับผม เอาไป เอาไปเยอะๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนายอ่ะอุ้ย เสียงเนี่ย เต็มที่ครับเต็มที่ แดงแดงเผือก แดงเผือกครับท่าน เล่นแล้วแม่งมึนมากนะครับตอนนี้ เล่นแล้วจริงๆนะ แล้วจะเล่นโนวาเสร็จนะฮะแนะนำนะครับให้พักสายตาซะดีๆครับผมถ้าคุณยังไม่อยากตาบอดสี
Area completed.
ผมว่าสักวันผมต้องตาบอดสีเพราะเล่นโนวาแน่เลย
Move on. The odds were against us, Tenno,
คือแบบ ผมว่าคน เล่นมันทรมานนะโนวา
but we did it. Mission complete.
เวลามันระเบิดใส่หน้าแล้วมอนมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
Marines inbound.
อันนี้ไม่ได้อีโมนะแต่ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้แต่มันระเบิดใส่หน้าผมมาหลายรอบแล้ว
Doors are locked. Time to break in.
<laughs> แล้วตามก็ลายมาหลายรอบแล้ว ถ้าสมมติมันมีเขียนคนเขียนมุกว่าตาลายแล้วก็หายามาทาสิ อันนี้ไม่หานะครับ <laughs> อันนี้ไม่หานะ
Override complete. Move on.
แล้วสำหรับผู้ชมถามแล้วกูหากับมึงไหมอ้าวกูแป๊กเลย ระเบิดครับผม เอ๊ะเมื่อกี้ตาแข็งแปลกๆนี่ครับผมก็จบภารกิจแล้วนะฮะส่วนทางออกก็โอ้โหแม่งเจอไฟดักหน้า เกือบตายแล้วโอ้โหติดไฟ โนวาติดไฟอ๋อคนไฟลุกโนวาไฟลุกผิดโนวาไฟลุก เฮ้ยอันนี้ผมสงสัยมากเลยอันนี้รู้สึกจะเป็น skill 3ของโนวาผม skill wormhole นั่นเองฮะถ้าคุณเข้าไปในนี้ตุ้มมันจะเป็นการ warp นั่นเองนะฮะ คุณก็จะมาถึงสถานที่อย่างง่ายดายนั่นเองฮะ
Mission complete.
จบไปแล้ว นะครับกับการ
Excellent work, Tenno.
ตามหา Kappa Beacon นะฮะนี่ครับผม beacon จะเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อคุณเก็บได้นะอันนี้ผมได้ gamma beacon นะ beacon จะมี4ประเภท นะครับผมXP กระจาย อ๋อใช่ลืมบอกไปฮะยิ่งดาดยากๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยXP ที่ได้นะฮะก็จะแบบทะลุโลกไปเลยเห็นไหมครับเนี่ย 62,000 54,000 64,000ครับผมคุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะ อัพเวลช้านะฮะถ้าคุณมาด่านระดับแบบเวลเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะพวกเซอร์เลสอะไรทำนองนี้นะฮะมันก็จะให้ เงิน XP และที่สำคัญนะครับพวกของ craft นี่เยอะมากจริงๆผมยอมรับเลยฮะเช่น circuit alloy plate แล้วก็ Orokin Cell นี่สำคัญมากคือลงตานึงก็ได้2อันแล้วผมว่าคุ้มค่านะจริงๆนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็ ใครสนใจก็มาลงเซอร์เลสด้วยกันนะฮะ พูดยังไงดีวะอ๋อแนะนำให้ลงเซอร์เลสแล้วกันนะครับไม่ใช่มาลงด้วยกัน นะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะการตามหา beacon นะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้ส่วนสำหรับ part หน้านะฮะ เราจะมา ฆ่าเวเฮกกันนะครับหลายๆคนว่าเวเฮกเป็นยังไงผมมาให้ดูแบบเป็นการ spoil ก่อนแล้วกัน spoil ให้อยากเล่นนะครับผม ผมเคยลงมาแล้วครับแล้วก็พ่ายแพ้ซ้ำไม่เป็นท่านะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเซิร์ฟ lag ครับ <laughs> นี่ครับผมนี่คือเวเฮกที่ผมจะต้องไป fight ในตอนต่อไปนะครับ โอเคดูกันพอแล้ว <laughs> ต่อไปนะฮะอ๋อใช่ผมลืมผมสัญญาแล้วนี่เดี๋ยวหลังจากจบด่านนี้แล้วผมจะให้ดูใช่ ไหม
Do you remember the old war, Operator?
เขาเรียกว่าอะไรนะ บอส ของบอสที่ drop โนวาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูอยู่ไหนวะ
Ordis seems to have misplaced those memories.
นี่ครับผม บอสตัวนี้ชื่อแรปเตอร์ครับอยู่ที่ดาวยูโรป้านะฮะ ถ้าคุณไปฆ่ามันคุณจะได้ชิ้นส่วนของโนวามานะครับ โอเคสำหรับ part นี้นะฮะเดี๋ยว ก็ขอจบด้วยการ ครับขี้ยั่วแต่เพียงเท่านี้ นะครับ สำหรับ part หน้านะครับ เราจะไปฆ่าเวเฮกกันฮะอันนี้สัญญาเลยจริงๆหลังจากสอนการตามหา beacon ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นถ้าผมทำคลิปก็คงเป็น2ขั้นตอนสำหรับไปฆ่าเวเฮกแล้วมั้งโอเคสำหรับ part นี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ